เมื่อย
อีหยัง
ผู้สาว
ฮะ
เขาว่า เขาพอตัวตนที่แท้จริงของเขาเหรอ
เป็นยัง
ฮะ
เป็นยัง
อ๋อก็นี่เดียว
ผู้สาวจริงเนี่ย
ผู้สาว
เสี่ยวผู้นี้สิ
เราผู้นี่แหละเอามานั่งบอกกันมันคักๆกันไปนั่ง
แล้วก็เมยได้บัดนี้
เอามาตกลงกันมันได้ ไอ้นางเจ้านั่งนี่
แล้วก็เมยได้บัดนี้
ตกตกลงไงมันตกลงกันมันได้ซะมือนี่มันแล้วกันซะ
อาจจะเฮ็ดจังได
ฮะ
เสียจังได ว่าต้องมานั่งไก่เหมยเลยมาอย่าไปอีก
นั่น เพราะพี่เขาเจ้าสร้างแล้ว
เสียเฮ็ดจังได
เขามักเลย
มักไผ
เขา
สิเลือกเล่าแม่นบ่
เนี่ยเขาจะเอากลับบ้านน้ำ
อากาเมืองพ้น ไปหาแม่ยายแดงอ่ะ
อืม
ผู้นี้ติ
ผู้นี่แหละ
เอารองเท้ามาให้
โอ้ยที่บอกว่ามาหาผู้ใหญ่มาบอกกันว่ามาเกียกันย้อนค่าผู้นี้
เนี่ย เจ้าเบิ้งเจ้าเนี้ย เจ้างามหมองใดเจ้าสู่เล่าได้หมองใดเจ้าเบิ้งเล่าเนี่ย เจ้าบ่ได้เคืองเล่าเลยจากน้อย เจ้าบ่เบิ้งเจ้าของเนี่ยตีเดี๋ยวนี้ เจ้าสิฉีดโบท็อกซ์เท่าใดเจ้าก็ยังงามบ่สู่เล่าเจ้าเบิ้ง
อย่าว่าให้เราแหละเราสิให้
เจ้างามที่สุดแล้ว
นี่การเป็นห่วงอีก หมดเมียหน่อยเป็นห่วงเมียหลวง
เออ
เป็นยังไงก่อนอย่าว่าอะไรสิหายกันบ่
แม่
คอยสิหายตั้งแต่เจ้าญาติของข่อยไปแล้วเจ้ เมาบ่เนี่ย
นิดหน่อย
นิดหน่อยต่อ
ข่อยสิบ่จำเด้อที่ว่าข่อยเห็นมื้อนั้นสองคนที่เจ้าเอาไปหลังเวที รับร่วมที่อีกหลายๆเวทีที่เจ้าเอาเขาหลังเวที
จะผ่านมาหลายคนแล้วบ่เนี่ย
บ่ละ
เป็นยังไง เข้าเป็นอยู่น้ำกันเลย
เอาแต่สิมอกกันคบกันอีหลีจูบกันโชว์ด้วย
โอ้ย
จูบ
แม่เห็นว่าเขาเจ้าท่าจูบจูบแม่ จูบเอ๊ะจูบ
เจ้าถามข่อยได้ว่าข่อยกล้าจูบเจ้าว่าโดนเนี่ย
ไปว่าบ่
จูบถ้าจูบปุ๊บคอยจะเอากันเลยแต่งให้พ่อผู้นี่
จูบเลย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 
เจ้าไปใส่เข้าไปซะหรอเขามันผสมกันแล้ว
โอ้ยยังถูกหลายสิโต๊ะโต๊ะ
เลิกกันซะหรอมือเนี่ย
เออ น้ำมันขึ้นนาละบาด
น้ำมันนะ
ข่อยว่านาเปิดผอบหมอประแดกบองพ่อเจ้าตั้งแต่มือนี้เลย
เอาโม่ล่าเขามาแบบนี้
ว่าเป็นพระโอบ
ฮะ
ว่าไม่ว่าเป็นพระโอบ
เปิดยัง
เปิดฟ้าทาง
ไม่ทัน
ถาดดีให้ดอกเจ้ามันถาดห้างแล้วเนี่ย
เออว่าอยู่สมควร
ได้จะค้นมือนี่ไหม
ว่าถ้าจะได้
ฮะ เป็นยังไงมื้อนี้ดอกไม้เล่นดีบ่มื้อนี้เป็นยังไง
เล่นดี
ฮะ
เล่นดี
เล่นดีวะ
เล่นดีจ้า
หมอแค้นเอวดีป่ะเจ๊
เอลดี
มากบ่หมอแค้น
แต่ว่าคือหลังหนาไว้แท้
ผู้ใดเออหมอแค้นแมันบ่
แม่
นั่นเออ
ฮะ
ตั้งหน้าไว้แท้
เอาว่าถือขึ้นไปหรือเอาเอาเอาหนาปกติขึ้นไปนี่ไหม
เมื่อเมื่อทีแรกว่าโอ๊ยสิขึ้นไปช่วงหนักไว้แล้วว่ามันมาแม่นตัวนี้
มัน
เอาทานดีเจ้าเจ้ามักไข่ปะเจ้ามักไข่ปะ
รอบ่รอบ่
รอ
มักปะมักปะ
มาก
อยากได้เป็นผู้บ่าววะ
อยากได้
ไปสิป้าดอกไม้มือนี่เหรอมาเอาเจ้า
ไปว่าเสีย
ฮะ
นั่น
บ่เสียจังไหน
จูบเลยจูบเลยจูบเลย
จูบเลยจูบเลย
จูบแม่จูบ
จูบเลยจูบเลย
จูบแม่
อ๋อ
จูบ
กันยังไง
มาบังคับกูจูบอีกมาบังคับไปจูบเจ้าอีก
เลย
จูบเลยจูบ
จูบเลย จูบเลย จูบเลยจูบเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว ก่อนเสียแล้วจูบเจ้าวิดพื้นสิบเทียเอาเจ้าวิดพื้นสิบเทียข่อยข่อยนี่เลยเจ้าวิดพื้นสิบเทียข่อยจูบเจ้าเลย
โอ้ยว่าเสียแค่เรา
เอาแม่
เอาสิบเทีย
จะ
เอาเลยเอาเลย
ได้สามเทียยังสิตายอยู่
วิดพื้นสิบเทียข่อยจูบเจ้าเลยเอา
ปาดว่าสิบปีว่าสิบแค่สิบล้านนอกยูนิตี้
วิดพื้นสิบเทียเอามาวิดตรงนี้มาวิดพื้นสิบเทีย มาเร็วมามา เอาเอาเดาสิบเทียเอามา
เออให้เราเดามา
เอา โอ้ยหัวเงินอีกหัวเงินไปอีก
เปิดเปิดเพลง
เอาถือว่างไว้นี่ดอกเอาไป
มา เปิดเพลงขึ้นเร็วๆมาแล้วเดา
สิบเทีย สิบเทียเร็ว
ลองเลยลองให้
อีท่านเจมา
อ่า
เราเดาเลย
เอาพี่พี่เมย์ลอง
จูบนี่ไม่จูบธรรมดาได้จูบนี่ว่า
โอ้โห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 
อย่าเฮ็ดมันสิลง
โอ้ยโอ้ยเว้ยเนาะ โอ้ย
ว่า
เอาเร็วเอา
หนึ่งสองสามแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
เอา
เอาเอาเดาไอ้ไม้
ยังอีบาดนี้มัน
เดาเดาเดาสิแม่เอาใครจะยืนใครจะยืนในเจ้าเดาเอา
ก็ได้ เดาไอ้ไม้เลย เออเอานี่เป็น
เออเปิดเพลง
ใครจะ
เสา
ให้เนี่ย
เป็นเสาใครจะเป็นเสา
ไอเปิดเพลงให้หน่อย เปิดเพลงในโทรศัพท์ก็ได้
เอาเจ้าร่องนี่แหละเอวลันปัดละใครจะเป็นเสาให้เจ้าเดาเอา
ลองก็ได้เอา ลองก็ได้ เอาเดาเดาไอ้ไม้เลยไอ้ไม้เป็นเสา
เอาเอาใครจะยืนอยู่ใครจะทำเป็นหน่วย
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
เซ็กเสาก่อนจอย
เสกเสาหรือเสาเสา
เอา
เอายั่วยั่ว
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
อย่าอายเสา
โอ้
เขินเสา
เอาสุดเอาเร็วใครซื้อหอมแก้มเจ้าเล่นกันเจ้า วิดพื้นในซิปเทียนี่ ได้ปะเนี่ย
อายสักวันนี้
ฮะ
อายเฮ็ดหยัง
แนวใดนี่ได้บ่ ถ้าจะอยากให้หอมแก้มนี่มันต้องวิดพื้นเนี่ย
อ่ะเอียกว่า
คือหอมแก้มไม่วิดเดาก็ได้แงกแงกทิเทีย
ใส่ใส่เดาคือสิ
ได้จังไหน
เดาเจ้าเจ้าเดาในเดาพื้นคำแงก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 
ไปเห็นจะเต้นอาหาร
นี่เจ้าจักสิ
เอวลั่นปัดลั่นปัด
เออ เดี๋ยววะ ตัดต่อไหมเดี๋ยววะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมมันบ่เห็น
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม เอวลั่นปัด
ลบวะเดี๋ยวลบวะ
มาหนึ่งสองสามไปเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงเอวมัน
เอาเร็ว เดี๋ยวลันปัดลัน
ทับทิมไป
ลาว
ไปเลย
เสียงดัง
ไป
ทับทิมงงเลยวะ
ปัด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 เอวลั่น
โอ้ยเอาแน่เจ๊แดง
มึงหอมเหล้า
ครับเยี่ยม
ฮะ
หอมเหล้า
ข่อยบ่ได้บอกให้เล่าเด้ข่อยบอกให้เล่า
น่าหอม หอม
โอ้ย คันข่อยสิหอมเจ้าข่อยบอกให้เจ้าวิดพื้น
หอมเลยหอมเลย
วิดพื้น
หอมเลยหอมเลยหอมเลย
หอมเลย หอมเลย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 
เอาละเอาละเอาละโอเคครับผมฝากเกจอยเมืองอุดรน้ำเด้อครับผม
เออเนาะอีหลี เล่าสาเดาแม่หอม
เสียงหอมอีหลีติ
บ่หอมของเงินแม่
โอ้ หอมเอาขึ้นมาเร็ว
เดี๋ยวเสียงหอมอีหลีติ
หอมหอม
ๆหอม
ให้เจ๊จ้อยหอมก็ได้คันไอ้ายบ่หอม
หอม หอมแม่แม่มันชวนอะไรเขาจะบอกหอม หอม หอมหอมอ่ะ
เมียข่อยสิ
ข่อยบ่หึง
บ่หอมหรอกแล้วมันแล้วประกาศติดแล้วหอม
จูบเลย
นั่นเรียกว่าเรียกว่า กรวบเลยกรวบเลย
บอกเจ้าฟังเด้อข่อยจะข่อยจูบเจ้าไปแล้วหลังจากนั้น เจ้าว่าเป็นหยังได้ข่อยนี่เด้กลับบ้านบ่ได้เด้ ข่อยหรือว่าได้ถือปล่อยไว้เมืองอุดรนี่เจ้าใครสิดูแลข่อยฮะ
บ่เป็นยังโดดเราหายแล้วมันอยู่แล้วบ่เคลียร์
เลย
แม่แล้วเราก็พาไปกินข้าว
เอา หอมเองเลยหอมเอง
เอาผู้ใดหอมใครก็ได้เอาสอง
อ่าไข่หอมมือ
เอาเจ๊จ้อยหอมเอา
คนเนี่ย หอมหอมแก้ม
หอมแก้มหอม
น่าเห็น
หอม
แก้ม
บ่
แก้มหอมแก้มไป
หอมจะหอมเนี่ยเอาแก้มมาหอม
เจ้าหอม เจ้าหอมเจ้าหอมเล่าเจ้าหอมเล่าแล้ว
ข่อยใจเจ้าหอมข่อยไหมหอมบ่
หอมหอมเอามา
เอา
เอา
เจ้าหอม
เอาหอมเจ้าหอมข่อยได้ไหม
เอาหอมเจ้าหอม
หอมหอมหอมเดี๋ยวดิ
อ้า
ได้แค่นี้เด้ได้แค่นี้เด้
น่าเห็นว่าเขามองไม่เห็น
ฮะ
เขามองไม่เห็น
เอาวิดพื้นจะหาเทียก่อนไป หาเทียเอาดิให้หอมเลยให้หอมอีกครั้ง
หอมอีก
เอาเร็ว เร็วเร็วเร็ว
น่าจะมา
วิดพื้นก่อนหาเทียนี่ไหม
เอามีมาเป็น
วิดเอาเดาเดากันเลยเอวลันปัดเร็วเร็วเร็ว เอาเอวลันปัดไหม
อารมณ์
ย่อม
เออ
โอ๊ยแม่ตัวคิดตี
เอาเร็ว
กางเกงเจ้าจะ
เอาเร็ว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 
แอลลันปัดลันปัดลันปัดแอลลันปัดลันปัดลันปัด
ไก่หาเทียแล้ว
นะ
หอมมาดิหอมเลย
หอมเลย
น่าเห็นว่าหอม
หอมเลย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 
มันเป็นการแสดงเจ้าคิดอีหลีเตเจ้าคิดอีหลีบ่
บอยนี่ว่าการแสดง
บ่หันเจ้าหอมข่อยเจ้า
การแสดงกันเป็นครบกี่ครบจังได้ไหม
จอยก้อยสิหอมเมื่อพูดที่ข้างหลังก็ได้จอยเด้อ
เอาฝากฝาก
อ่าโอเคโอเค อ่าฝากฝากเกจอยเมืองอุดรไปหมอลำอยู่ใดกับพอแล้วอยู่หันละ
ฝากด้วยค่ะ
ค่ากับค่าครับ
ไม่
ไม่ฉันต้องพูดแบบดอกเหมยไงดอกเหมยบอก
อ่าว่าไง
เออ
ขอบคุณแบบ
เอาแล้ว
ฝากติดตาม
ฝากติดตามน้องจอยดาวอุดรนะคะ
ขอบคุณค่ะแบบดอกเหมยอ่อนผู้ชายดู
ขาขาเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะเฮ็ดเฮ็ดจักสีเฮ็ดจักสี โอ้ยฐานนี้อาชีพมาท่านเร็ว
ไปก่อนเลยแล้วสิยังน้ำไปดอก
โอ้ยอย่ามาถั่วมันไก่
จะว่า
เอากระโปรงลงเอากระโปรงลงอย่าเหือเคือน
เอากระโปรงลงแล้วก็ขอบคุณค่ะแบบดอกเหมยเพชรผ้าแบบใดอ่ะ
ขาไปกันน้ำขาไปกันน้ำขาไปกันเออเออนั่นแหละ
ต้องใส่เสียงแบบอ่อน
เออต้องใส่เสียงแบบอ่อนเสียงสอง
เอาแล้ว
ให้พี่เหมยทำเป็นตัวอย่างก่อน
ค่ะ
เออ
โอเค ขอบคุณหลาย ๆ ครับเอาเอาโทรศัพท์ว่ากันขึ้นเอาวะกันมาเอาไปไปก่อนเลย
โอ้ยอย่ามาถั่ว
โอเคครับผมฝากติดตามช่องแสนสถานไม่พีเคนำเด้อครับ
มาบีเค
บายครับ
ได้ได้
มวยไทยแสนไทยยิ้ม
ป้าดดูจังหวัดซื้อค่ายกันบัดที่นี่
มาจากทางไหนอีก
โมโหจะจะว่าใจเลยเนาะ